สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตสำหรับการตี Grand Raid Boss Shirokuro ทั้ง สาม สีในระดับ Insane ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ ซึ่งอันนี้นะครับพูดตรงๆว่าในรอบนี้จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นตาม mechanic ทุกอย่างขนาดนั้นก็ได้ เพราะนักเรียนของเรามันค่อนข้างจะ โอ พี ไปเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะมีการแบ่งเป็นทีมหลายๆทีมให้ดูแล้วกัน แล้วก็ให้เรานำไปปรับใช้ให้เข้ากับวิธีเล่นของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนอะสำหรับนักเรียนในการใช้งานรอบนี้ตัวไหนที่น่าใช้งานกันบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนอะสำหรับตัวละคร damage ก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันในรอบนี้ สีม่วงนะครับสำหรับการใช้งานส่วนตัวผมแนะนำว่าหาทางโนโซมิมาใช้งานเลย เพราะว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับการตีบอสตัวนี้มากๆ สีฟ้าครับ สีฟ้าเนี่ยก็มีเป็นวากาโมะกับชิโรโกะเทอร์เรอร์คุณจะสามารถเล่นร่วมกันก็ได้ หรือคุณจะหยิบมาเล่นในรูปแบบของการ stand alone เลยก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้แล้วแต่คนละกันนะ ใครจะเลือกหยิบอะไรยังไงนะสำหรับเคสตรงนี้ ส่วนสีเหลืองนะครับ ส่วนตัวแนะนำว่าหยิบมิกะมาใช้งานมันจะค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยตำแหน่งที่คุณอาจจะต้องมีก็คือเป็นตำแหน่งที่เคลื่อนที่และแจก barrier ได้ ตัวอย่างนะครับตามภาพเลย ส่วนตัวแนะนำว่ายูกะชุดพละน่าสนใจสำหรับการใช้งาน ส่วนใครนะครับอยากจะลองเล่นอีกหนึ่งรูปแบบคือการตั้งบังเกอร์เพื่อสะท้อนลูกบอลกลับไปในเฟสที่ หนึ่ง คุณสามารถใช้ตัวละครในการตั้งบังเกอร์ได้ แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะพิเศษก็คือจะเป็นตัวของโฮชิโนะชุด combat ตัวละครนี้จะออกแบบมาให้เรานำไปใช้เล่นในระดับ torment ซะมากกว่าใครลง Insane ไม่แนะนำให้เอาโฮชิโนะ combat ไปเป็นบังเกอร์ในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับผมอ่านี่คือตัวอย่างสำหรับตัวละครในการใช้งานแล้วกันนะ ส่วนเรื่องการปรุงทีมอันเนี้ยเอาไว้เข้ากับไอเดียของเราหรือว่าปรับให้มันเข้ากับสไตล์การเล่นของเราไปละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนอะสำหรับตัวอย่างการลงแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงไปทีละสีเลยละกันนะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่สีฟ้าก่อนเลยนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่สีฟ้าก่อนเลยแล้วกันนะครับสีฟ้าที่ผมมาใช้ก็จะเป็นทีมประมาณนี้ ผมจะใช้เป็นวากาโมะคู่กับชิโรโกะเทอร์เรอร์เลยแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะเล่นในรูปแบบของการโยกตำแหน่งให้ดูด้วยแล้วกันนะครับโดยผมจะใช้เป็นยูกะชุดพละที่สามารถแจกเกราะได้ด้วย แล้วก็สามารถช่วยในการยื้อทีมได้ด้วยนั่นเองนะ ส่วนตัวละคร support อื่นๆครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นคายาโกะ ชุดปีใหม่ คิซากิ แล้วก็ฟูกะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการเล่นเล่นยังไง เราไปดูกัน อ่ะ อันนี้ย้ำเพิ่มเติมให้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการที่ใครจะเล่นกับบอสตัวนี้ บอสตัวนี้มีการตัด heal ด้วย ฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการ heal ดีกว่า อ่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นสบายๆนะครับ
悪霊退散。
อ่ะแล้วการโจมตีครับมันจะมีการวางระเบิดแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครลง Insane มันจะมีการสุ่มค่อนข้างจะน่าเกลียดพอสมควรนะสำหรับวิธีการเล่นตรงนี้นะครับ
目標はあとは任せます。
อ่ะตรงนี้ผมก็จะพยายาม buff ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
悪霊退散。
อ่ะตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครได้ safe safe ใช่ปะคุณเอาตัวละครที่ยกตำแหน่งมาแล้วก็กระโดดพาทีมของคุณหนีออกมาเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีการปล่อยลูกบอลมาด้วย แล้วก็การปล่อยลูกบอลตรงนี้มันจะปล่อยออกมาสองเลนแบบนี้นะครับ ก็พยายามโยกทีมของเราออกมาจากเลนตรงนั้นออกไปนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ
悪霊退散。あとは任せよう。
อ่ะพอเราเล่นจบเฟสที่หนึ่งไปนะครับ เราจะไปสู่เฟสที่สองกันต่อเลย
目標は良い一年であります。給食部の
ใช้การปล่อยเป็น ไอ้พวกรถแบบเมื่อกี้ออกมาชนเราด้วยนะครับใช่อันนี้เราก็อาจจะต้องรับมือกันให้ดีนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครตี Insane พูดตรงๆว่าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับ คุณจะสังเกตว่าทีมของเรามันก็ยืนได้เต็มที่เลยนะ แล้วก็สามารถยืนปล่อยให้มันทำ damage ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังได้เลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คืออันนี้พูดตรงๆว่าเอากล้ามไปต่อยเลยก็ได้นะครับผมสำหรับการตีกับ Shirokuro ในรอบนี้โดยเฉพาะในระดับ Insane นี่แหละนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันต่อครับสำหรับสีเหลืองว่าจะต้องเล่นประมาณไหนกันบ้าง เรามาดูทีมสีเหลืองกันบ้างครับทีมสีเหลืองที่ผมจัดมาก็จะใช้มิกะเป็น damage หลักเนอะแล้วก็ฟูกะคิซากินะครับที่เป็นตัว sup หลักรวมถึงฮาเรแคมด้วยเช่นกันมากินะครับเอามาช่วยในการลดเกราะบางจังหวะแล้วก็ชุนใช้ในการเสก cost ในช่วงแรก ซึ่งในคุณสามารถปรับเปลี่ยน comp ในการเล่นได้นะไม่จำเป็นต้องจัดตามผมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เล่นยังไงเราไปดูกัน อ่ะสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมจะทำการลด cost ก่อนเลยนะอย่างแรก
たくさんありますよ。
ตามด้วยการ buff ครับ
焼き芋食べる？
แล้วก็โจมตีตามด้วยการ buff เข้าไปอีกหนึ่งทีแบบนี้นะ
真心
หมุน skill ครับ
焼き芋食べる？
เพื่อที่ยิงซ้ำเข้าไปหนึ่งทีแบบนี้นะครับ
しばしナイスアイデア。君たちにプレゼント。
อ่ะเรียบร้อยเปลี่ยน phase ครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ phase ถัดไปเลยนะตรงนี้
うん、移動します。はい、どうぞ。
เดี๋ยวพอเข้าระยะเราจะโจมตีเลยนะครับ
ここから先は進ませないよ。あとに任せよう。
แบบนี้
給食部の学生おせちです。ここから先は進ませないよ。
โจมตีเข้าไปอีกนะครับ อันนี้คือเล่นแบบเอากล้ามต่อยเลยนะย้ำว่าอันนี้คือการเล่นแบบเอากล้ามต่อยนะครับฉะนั้นเราจะไม่ได้สนใจกับ mechanic อะไรมากขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าใครแค่ Insane นะครับในรอบนี้ อ่ะโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยเนี่ยอันนี้ก็จบแบบค่อนข้างจะไม่ต้องคิดอะไรมากครับใช้กล้ามต่อยๆไปก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นในรอบนี้นะอ่ะสำหรับสีเหลืองก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูสีถัดไปก็คือสีม่วงกันบ้างเนอะว่าเป็นประมาณไหนกันบ้าง สุดท้ายนะครับสำหรับสีม่วงผมจะเป็นทีมประมาณนี้คือใช้แฝดคู่ครับฮิคาริโนโซมิอารุเดรสริโอคิซากิแล้วก็ยูกะพาระในการเคลื่อนที่นะครับเล่นยังไงเราไปดูกัน วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับเราแค่ buff แล้วก็ตีแค่นั้นเองนะแล้วก็ถ้าใครใช้ยูกะก็ใช้ในการช่วยเหลือทีมให้มันปลอดภัยมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะใช้ยูกะก่อนแล้วกันนะ อันนี้เราได้แบบ safe ๆให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ ทำการ buff ครับ
可愛くしてあげる。
รอคอสนะครับแล้วก็โจมตีเข้าไปแบบนี้ โจมตีเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะคุณจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะจบง่ายมากๆกันนะสำหรับการเล่นตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเล่น safe ใช่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเรารอก่อนตรงนี้มากระโดดเลยครับ เพื่อดึงทีมของเราเข้ามาให้มันรอดปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมนะ ทำการ buff ครับ
これがあなたの
แล้วก็เดี๋ยวเราจะโจมตีนะครับ แล้วตามด้วยการ buff แบบนี้ อ่ะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวปิดงานเลยก็ได้ตรงนี้นะครับอ่ะโจมตีเข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จบแบบเร็วๆแล้วกันนะสำหรับที่การเล่นนะครับ ใครที่แบบเฮ้ยขี้เกียจจะเล่นอะไรนะครับ เนี่ยคุณเห็นไหมว่ามันจบได้ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับสำหรับการเล่นในรอบนี้ ถ้าใครตีแค่ Insane นะ ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับตัวอย่างในการตีก็พยายามจัดให้มันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครในการเล่น sup ต่างๆนะครับหรือว่ารูปแบบการเล่นจะมีการต่อยตรงๆ หรือว่าจะเป็นการเล่น safe safe นะครับก็มีให้ดูเป็นตัวอย่างและให้นำไปปรับใช้ไก่ดีของเรานะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับให้มีถามอะไรเพิ่มเติมสามารถไปคอมเมนต์ได้เช่นเดิมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ